ของอาจารย์ตี8ริ้วครับ หลัก10ล่างครับเข้าที่4ครับ หลักหน่วยล่างครับหลักหน่วยล่าง4 5 6เข้าที่4ครับนี่ครับ แต่ว่าอาจารย์ตีจับคู่ให้บ่เข่าครับผมเนาะ ต่อมาครับต่อมา ของหนูน้ำทิพย์ครับนี่ครับ หลัก10ล่างครับ แม่นมากครับผมหลัก10ล่างครับ480มาที่4ครับดีครับผมพา FC ทางช่องมาลุ้นเลขครับผมเนาะ ร้านค้าที่เก่าครับผม
ว่าสิบ่ซื้อเต็มกับอีกคือเก่า
รางวัลเลขท้าย3ตัว
เอาเลขท้าย3ตัวแล้วตัวนี้
เลขที่ออก
นาวล่ะ167ตัวใด
0
9
โอ้ยออกแล้ว70ห้ามเลย
โอ้ย970บ่มีเลยนี่
คอยซื้อตัว60กับ50หลาย
970
คนสิถืออยู่นี่ รุ่น 70ดัง
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำ
เลขหนาออก398ดิ
ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลัก
กับ167
ท้าย3ตัวครั้งที่
เลขท้ายออกตัวแรกออก970ครับ970ไม่อยากจะใบลอตเตอรี่
จัก เอาที่
ก็ว่าจะบ่ซื้อ
ว่าสิบ่ซื้อให้ซื้อหลายกว่างวดก่อนนี่
โอ้
ประมาณ50
ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่มันขี่ไม่ได้
งวดการว่าสิเครียดหลายว่าสิบ่ซื้อจักใบ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2หลักที่5และหลักที่6
79หลายๆ
เลขท้าย3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้าย
เลขท้าย3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายครับ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2
ให้ได้รุ่นเรื่องข้างหลังก็ได้
เลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก
เด็กออกงามอยู่ที่หลัง ขอให้ถือ
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2
เลขที่ออก
นี่หมดนี้เนาะ
272
2
อ้าวมีรุ่นมีอยู่บ่72ปี82 82อ้าวมี282
เลขเป็น7เนาะ
เลขที่ออก272
272ครับ
7
รางวัลเลขท้าย3ตัว
มีรุ่นอยู่นี่คนซื้อ72หลายๆแต่28
กันออกไม่ใช่ดีขึ้นถือหลายด้วย72
โอ้ย627 027โอ้ยอย่างมันมีอยู่72
ออกลอตเตอรี่บัด
มาแล้วครับมาแล้ว
627ตั้ง2ใบ
เลขท้าย2ตัวครับผมมาแล้ว
โอ้
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่
72ยังไม่มีอยู่มีแต่27
มาแล้วเลขท้าย2ตัว
42
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่
9
6จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2และหลักที่
82กับ
6ออกรางวัลเลขท้าย2
ออกมาถือคนเด้ออย่าเบิ่นเด้อ ห้ามเบิ่นพ่อ
คือรองศาสตราจารย์ดรปิยทัศน์ประทีปพรณรงค์
ออกบ้านถือคน
ฝ่ายวางแผนและพัฒนา คณะรัฐประศาสนศาสตร์
ออกมาเลย ขอให้ถูกคนนะจ๊ะ
ศาสตร์ และหลักสิบนะคะ คือผู้แทนภาคประชาชนค่ะ
ถือคน
นางสาวปวันรัตน์ ชัยศิรินทร์ ผู้จัดการฝ่ายขาย
ตะเบิ้ลเว้ย
เพนทินัมดีจำกัดค่ะ
โอ้ย ซื้อ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
เลขท้ายสองตัวมาแล้วครับ
เอาให้ได้เฮ ให้ได้เฮ
มาแล้วดอ ขอให้ถูกเด้อ ขอให้ถูกนะ
ไอ้ก็ว่าคักแท้
เอาออกมาวะนี่
ดังเด่นๆ เด้อ
จะรู้ว่าใครเป็นหมู่เป็นจ่า
เลขสูงบ่
มันสิออกพรรษาคนบ่ถืกเลขเลย
ออกมา
เลขท้ายสองตัว งวดวันที่ 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2566
เลขที่ออก 44 โอ้ย เบิ้ลอีกแล้ว หามเอ้ย 44 บัดว่า บอกว่าห้ามเบิ้ล ห้ามเบิ้ล
ปาด คือบ่เบิ้ลเก้า
เบิ้ลเสย
คนไปวิ่ง ว่าไปวิ่งล่าง
โอ้ย หามเอ้ย
ซื้อแต่ 77 ออก 44
มาแล้วจะเบิ้ล จะเบิ้ลว่ะ
48 49 47 มีเบิด
ออกสี่
หามันนี่ออก 44 อยู่แต่ว่า เมื่อกี้ 66 มันมาออก 44 โอ้ย ตาย ตาย แนวนี้ เออ
ว่า 55
เบิ้ลเสยเนาะ นี่ครับผม
99 ตั้งหลาย
เอาลุ้นต่อครับน้องที่หนึ่งครับผม ล่างออก 44 ครับผม
99 ตั้งหลาย
แต่แม่นตัวดี
บัดนี้สี่น่ะละ มีเบิด 74
ตามนี้ครับผมต้องถ่ายจะเข้าครับผม ครับผม มาแล้วครับผมเนาะ วันที่ 1 ครับ เหลืออยู่สองหน่วยครับผมเนาะ ล่างออก 44 โอ้ย ตายตาย ล่างออก 44
วิ่ง วิ่งสองกับสี่บน
กรรมการหมายเลข 4 กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อย เป็นผู้แทนกระทรวงการคลัง นายปิยพัฒน์ ชัยสาม ผู้อำนวยการกลุ่มสารนิเทศการคลัง สำนักงานปลัดกระทรวงการคลัง
ล่าง 44 มีใครถูกบ้างครับ มีใครถูกบ้าง 44 เอา อันสุดท้ายวันนี้
บอลหมายเลขประจำหลักร้อยนะคะ และขณะนี้กรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านได้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขครบแล้วค่ะ
ขอให้ถูกเด้อ
ขอให้ถูกสามตัวบนเถอะ
ล่างออก 44 มาซะว่า
ถูกรางวัลที่หนึ่ง
เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ
คันว่าถูกนี่คือสิป่วยตื่ม
รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 ตุลาคม
ออกมา
พุทธศักราช 2566 เลขที่ออก
จักแล้ว
931446
446
ได้อยู่ ได้อยู่
โอ้ย 46
รางวัลที่ 1
เออ เลขได้อยู่
โอ้ย บ่ได้ซื้อ 46
เลขที่
931446 ครับ
ยังแต่
โอ้ย วิ่งสี่ก็ได้ตัวนี้นะ แม่
เลขที่ถูกรางวัลคือ 931445
โอ้ย 446 ล่างออก 44 บ่ซะว่า
931447
มันลอตเตอรี่ 46 ตั้งหลายใบ
โอ้
โอ้ย 46
ซื้อ 06 ออก 46 อีกงวดนี้
แม่น ผมซื้อ 46 หลาย
มีเบิด มีเบิด
ฝันว่าบัก
ลอตเตอรี่เนี่ย
ขอให้ถูก แต่ว่ามันมี 446 ดอกไม้
โอ้ย
โอ้ย
บนออก 931446 ครับ ล่างออก 44 4 ทั้งบน 4 ทั้งล่าง
644 อีก
โอ้
ถ้าอยู่เป็น 446
ลอตเตอรี่ผมเนาะ บอกหลายเลย
คุณน่ะ คุณน่ะ
นี่ครับ
บ่มี มีแต่ 46
บ่เป็นท่าครับผมเนาะ บนออก 931446 ครับ ล่างออก 44 บ่ถืกครับผมเนาะ ไม่ถูกเลย ไม่ถูกเลย เดี๋ยวจะพาเอฟซีทางช่องไปเบิ่งผมเนาะ ว่ามีเจ้าไหนเข้าเนี่ยครับผม มีเจ้าไหนเข้าบ้างครับผม มีเจ้าไหนเข้าบ้างเนาะ 446 ล่างออก 44 ครับ พี่แป้งไปไหนพี่แป้ง เดี๋ยวถ่ายจะข้าวครับผมเนาะ เดี๋ยวพาเอฟซีทางช่องไปเบิ่งว่ามีเจ้าใดเข้าเนี่ยครับผม นี่ครับผมเนาะ เจ้าแรกครับผม ของอาจารย์ตีแปดริ้วครับ หลัก 10 ล่างครับ เข้าที่ 4 ครับ หลักหน่วยล่างครับ หลักหน่วยล่าง 4 5 6 เข้าที่ 4 ครับ นี่ครับ แต่ว่าอาจารย์ตีจับคู่ให้บ่เข้าครับผมเนาะ ต่อมาครับ ต่อมา ของหนูน้ำทิพย์ครับ นี่ครับ หลัก 10 ล่างครับ แม่นมากครับผม หลัก 10 ล่างครับ 480 มาที่ 4 ครับ 480 มาที่ 4 ครับ นี่ครับ ต่อมาครับผม ต่อมาครับ เลขของปู่ 72 ครับ ในตารางครับ เข้าที่ 46 ครับ เข้าที่ 46 ครับ นี่ครับ ในตารางปู่แม่นมากครับผมเนาะ แต่ว่าปู่จับคู่ให้ ปู่จับคู่ให้ 469 ครับ เลขออก 46 ครับ 469 เลขออก 46 ครับ ของปู่ 72 ครับผม นี่ครับ ในตารางปู่ครับ ต่อมาครับ นี่ครับ สูตรเดินดีครับ สูตรเดินดี 5 6 7 มาที่ 6 บนครับ 5 6 7 มาที่ 6 บนครับ นี่ครับ แม่ กทม. ครับ วิ่ง 6 กับ 2 ครับ เข้าที่ 6 ครับ พี่สาวสระบุรีครับ 4 กับ 9 ครับผมเนาะ มาที่ 4 ทั้งบนทั้งล่างครับ ปี 66 ไม่เคยพลาดครับผม นี่ครับ ของพี่สาวสระบุรีครับ แม่นมากครับผม ต่อมาครับ เลขวิ่งเชียงรายครับ 4 กับ 1 ครับ เข้าที่ 4 บนล่างครับ เข้าที่ 4 บนล่างครับ ต่อมาครับ ของแม่สารคามครับ ชุดนี้สี่คู่ครับผมเนาะ สี่คู่ไม่เข้าครับ มีแค่นี่ครับ 62 63 72 73 ครับ ไม่เข้าครับ มาที่ 6 อยู่ครับผมเนาะ แต่ว่ามี 64 ครับผม งวดนี้ไม่เข้าครับ ตามนี้ครับผมเนาะ ตามนี้เลย เชียงรายก็เข้า พี่สาวสระบุรี แล้วก็แม่ กทม. สูตรเดินดีครับ นี่ครับ เข้าที่ 6 ครับ ปู่ 72 ครับ ตารางครับ นี่ครับ แม่นมากครับผม นี่ครับ หลัก 10 ล่างแม่นมากครับ 480 เข้าที่ 44 ครับ อาจารย์ตี๋แปดริ้วครับ หลักหน่วยล่างครับ หลักหน่วยล่าง 4 5 6 เข้าที่ 4 ครับ หลัก 10 ล่างครับ 90 47 เข้าที่ 4 ครับ ตามนี้ครับผมเนาะ แต่สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้เอฟซีทางช่อง ที่เบิ่งคลิปนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับ อย่าเจ็บ อย่าจน ร่ำรวยเงินทองครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม เจอคลิปหน้าครับ